พี่เอไม่สบายเข้าโรงพยาบาล ขอให้พี่เอหายไวๆนะครับ ยังไม่อาบน้ำเลยเดี๋ยวรออาบทีเดียว
ต้องทำ แบบไหนที่เธอจะรัก ต้องท้ายคนเขา ซ้ำมา ซ้ำไป ไม่รู้ทำไมต้องทำยังไงสุดท้ายถ้าเธอจะรัก อยากรู้ ทำยังไง
ช่วย
ช่วยเปิด
หัวใจ
ให้ฉันเข้าไปได้ไหม
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วย ไปไม่อาบน้ำ ก็เพิ่งตื่นอาบน้ำได้ไง
บอกรัก
ดูซีรีส์อะ
ที่ได้สบสาย
ที่ซีรีส์เรื่องอุบัติเหตุอะ
รู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่
ที่ฉัน เป็นดาราครับคุณแม่
คำว่ารัก
เมื่อวานหมอเอาตัวซีเคทที่แม่ให้เอาไปให้น้องฟอร์ยูแล้วเรียบร้อยเพราะว่าฟอร์ยูพูดได้คำเดียวว่าลาบูบูบูไปก็เลยเอาลาบูบูให้ฟอร์ยูไปเลย
คุณรู้สึกไหม ว่ามีใครที่แอบมองคุณ
คิดถึง ดูเรื่องเดียวกับแม่เลยใช่ใช่ใช่ มันเป็นอุบัติเหตุ ที่มี ที่เขาจัดงานเลี้ยงวันเกิดแล้วมีบ้านลมแล้วคราวนี้บ้านลมลอยขึ้นแล้วก็มี
สัญญาจะไม่
ลูกเขาเสียใช่ไหม
ให้คุณ
ไปดูได้เลย
ใจ แต่ ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว ฉันชอบ
เพื่อบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักเราอยู่ไม่ไกล นอนพักแล้วไปดูกับใครมาผมก็นอนอยู่บ้าน ดูคนเดียวเนี่ยนะจ้า
คำว่ารัก
เดี๋ยวมารีวิวข้าวหน้าเนื้อชงดีกว่า
สายตา
มีซอส แล้วข้าวหน้าเนื้อเป็นแบบนี้ครับ
ไม่รู้คุณนั้น
ขอกินสักชิ้นสองชิ้นก็พอนะชง
ฉันนั้น
คือพี่อิ่มมาก น้องเขาทำอร่อยอยู่แล้ว เนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อที่เกรดพรีเมียม แล้วมันรอนานมากกว่ามันจะได้กินตอนนั้นมันมาทำให้กินชิ้นหนึ่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง รอเนื้อเซ็ตตัวปรุงรสรอเนื้อ แล้วก็เอาไปย่าง พอย่างเสร็จก็ค่อยเอามาวางลง รอเนื้อพักอีกก่อนจะได้กินมันยากนะทุกคนยังไงก็ฝากสั่งอุดหนุนน้องด้วยนะจ๊ะ นี่ เป็นเนื้อ
ฉันจะไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว
เราจะรีบไปนะเมื่อวานเกือบตกเครื่อง
บอกรักคุณ
ห้ามตกเครื่องนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้ไปไม่เคยตกเครื่องเลย ไปก่อนเวลาเป็น30 นาที
ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล
กรุบ
ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง
คำว่ารักรักเธอ
ฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา
ทุกคน
รักการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ
การที่เราจะแปรงฟันก่อนกินข้าวมันทำให้อรรถรสของรสชาติที่เนื้อที่เรากิน มันก่อยลงนะทุกคน
คำว่ารักรักเธอฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม ว่าฉันรักคุณแล้วหมดใจ
ตามจริงเรากินข้าวไปแล้วเมื่อกี้เพราะว่าสั่งกะเพราเต้าหู้มากิน คิดถึงเชฟปาย วันนี้เชฟปายไม่มีอะไรอยู่ในตู้เย็นแล้ว มีอะไรที่ ซื้อมาไว้หรือพี่ๆแฟนคลับซื้อมาส่งให้ที่บ้าน ก็บูดหมด
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ทันได้ฝนกลับรังแก เหยียบดวงใจ ฝนร่วงโรยต้องรักลงเลย
เราดูหนังเรื่องนี้ตอนเปิดฉากแรกแล้วเราร้องไห้ แอบซึมว่า
ผู้ใด
เอาแต่ยังไงทุกคนต้องลองไปดู แต่แค่เปิดฉากแรก เราก็ซึมไปแล้วอะ
เปลี่ยนไป
วิมานหนาม
ลมพัดแรงเท่าไร ปีกและ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ ความรักของ LGBTQ ไม่อยากให้เกิดขึ้น จริงๆ เป็นเพลงของจึงนะ ตอนจบก็พีคเนาะ ลองไปดูนะทุกคน ซื้อก็ป๊อปคอร์นไปถังใหญ่มากพอดูเข้าไปในเนื้อหนังจริงๆไม่ได้กินป๊อปคอร์นเลย เฮ้ยชงให้ผักปุยไว้เดี๋ยว
รักที่เคยได้พบและผ่าน ในวันนี้เป็นดังเงา เฝ้ารังควาน ขังฉันอยู่ในกรงน้ำตา แต่เธอพาใจฉั
ในรูปภาพดูคนหล่อนี่มันคนหล่อนะเนี่ย
นแต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝันที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร ปีกและเพลินเท่าใดแต่เมื่อฉัน เธอ
ชงแต่ด่ามันกินแต่เนื้อจนหมดแล้วเนี่ย ฝากงานวันนี้ด้วยครับทุกคน เดินไปตกในร้องข้ามกำแพงขอบคุณครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมป๊ายปายโอริโอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับตอนนี้มีซิงเกิลล่าสุดชื่อว่าผลงานเพลงรักษาไม่ได้ในช่องทาง YouTube ป๊ายปายโอริโอ Channel เดี๋ยวเปิดเลย ขอบคุณ 380,000 วิวที่มอบให้กับผลงานเพลงนี้ครับ
ใครสักคน มันต้องเลิกยังไง ทั้งที่บอกตัว เองให้ลบเธอไป อาจเป็นเพราะเรื่อง
ขอบคุณทุกคนที่
ที่มันยังค้าง
รับฟังผลงานเพลงนี้แล้วก็ช่วยกัน
หรือต้องอยู่กับ
ปั่นวิวทำให้ยอดวิวพุ่ง มุ่งทะยานสู่ 400,000 วิวแล้วนะครับขอบคุณทุกคน
เลือนหายไม่รู้ทำไม
ตารางเดือนหน้า ใกล้ที่ไหนไปเจอกันที่นั่นนะครับแล้วก็มีการแข่งรถของ Toyota Gazoo Racing Thailand ที่สนามบุรีรัมย์นะครับในวันที่ 12 13 14 ยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกคนเป็นสนามที่ 3 แล้ว
ที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่ง
รักไปนะครับรักครับทุกคน
รักฉัน มากมาย
ต่อจากนี้เจอกันทุกงานที่มีเธอ
ทุกอย่างที่ให้มาฉันมีความหมาย
แต่ฉันเองที่มันรักษาสุขภาพด้วยรักษาสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับผมช่วงนี้ฝนตกแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้วันที่ หนึ่งนี้ปาจะมี งานที่โรบินสันสกลนครเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้วันที่1จะมาร่วมไลฟ์สดกับน้องๆซอยตันนะครับ เพราะว่าจากที่เราไปขึ้นเหนือมาไปช่วยน้ำท่วมที่ภาคเหนือมา แล้วเราก็ได้ ปรึกษากัน จากที่เราไปช่วยน้ำท่วมที่ภาคเหนือแล้วแต่น้ำมันหลั่งออกมา น้ำมันมาทางโซนภาคอีสานแล้วเราก็เลยจะรวบรวมของที่ทุกท่านบริจาคมากับน้องซอยตันแล้วก็จะมีของปลายอีกส่วนหนึ่งที่จะนำไปมอบให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำพูหรือเป็นบ้านของน้องโจธวัชชัยนะครับ แล้วซึ่งงานโปรเจกต์นี้ปายจะไปร่วมด้วยแล้วก็มี เดี๋ยวขอดูวันอีกหนึ่งทีเห็นว่านุกธนดลก็จะไปร่วมด้วยเหมือนกัน ตามจริงอ่ะเราอ่ะเวลาเราลงพื้นที่หรือเราไปนู่น ไปที่เชียงราย เราไปช่วยอะไรเขาไม่ได้เยอะแต่เราแค่อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจอีกหนึ่งรอยยิ้มที่มอบให้กับเขาในวันที่ท้องฟ้าของเขาไม่สดใส เราอยากจะไปเป็น ความสดใสให้เขาได้ยิ้มได้บ้างหรือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจว่าพวกเราทุกคนอยู่ข้างๆเขาอยู่ตรงนี้มันเป็นหนึ่งพลังงานที่ ประเทศไทยไทยแลนด์นะ จะเห็นได้บ่อยครั้ง เป็นสิ่งที่ไปสัมผัสได้ว่าคนไทยเขาไม่ทิ้งกันแล้วเราก็ไม่เคยทิ้งกันไปไหนด้วย ยามเราเดือดร้อนทุกคนก็ช่วยเรายามเขาเดือดร้อนเราก็ช่วยเขามันเป็นความรักที่แบบมันหาได้ที่ไทยแลนด์
และสักวันฉัน
เราเลยบอกว่ามีโอกาสหรือว่าการที่เรา
พบ
เป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้อะ เราก็อยากจะทำตรงนี้มากๆ ตอนที่ไปเห็นป้าคนหนึ่งที่อยู่เชียงรายอะ ที่เขาบอกว่าทำอาหาร ให้ทุกคนกิน5 วันรวดแล้วทำตำส้มตำทำ ขนมจีน
เหตุใด ก็ตาม
ทำแบบแจกแจกแจกคนอยู่นี่มาตั้งแต่วันน้ำท่วมวันแรกแล้ว แล้วก็ถามป้าเขาว่าบ้านป้าเขาน้ำท่วมไหมบ้านป้าเขาก็น้ำท่วมเหมือนกัน แต่ป้าเขายังมีรอยยิ้มเขายังสดใส เขาก็ยังทำอาหารมาแจกทั้งที่บ้านป้าก็ โดนน้ำท่วมเหมือนกัน
แค่มอง
มันก็เลยให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งว่า วันนี้เราก็ต้องช่วยตัวเองแล้วก็ ถ้าเรา มอบอะไรให้กับคนรอบข้างได้หรือช่วยเหลือกันได้เขาก็ยินดีที่จะทำมันน่ารักมาก
ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจ หาก
ตามจริงอ่ะเราเคยไปพื้นที่น้ำท่วมมาหลายที่มาก
กันหรือเปล่า
แต่ไม่เคยเห็นแบบไม่เคยลงพื้นที่เหมือนกับเชียงราย
แต่
อาจจะไปมอบของหรือไป ร่วมไปร้องเพลงหรือทำกิจกรรมสันทนาการ แต่พอไปเชียงใหม่ เราได้สัมผัสถึงน้ำมันไม่ได้ท่วมธรรมดา
ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย
น้ำมันไม่ได้ท่วมธรรมดาแล้วมันไหลออกมาจากแม่น้ำอิงแม่น้ำอิงคือแม่น้ำจุดกำเนิดที่ทำให้ แม่น้ำทุกสาย มันเอ่อล้นอ่ะคือ พอแม่น้ำตรงนี้เต็มมันก็ต้องระบายออกทาง มันคล้ายๆ feel กับแม่น้ำมูลที่มันเป็นแอ่งลงไปแล้วคราวนี้พอมันเอ่อล้นมันก็
ค้างใจ
กระจายสู่หมู่บ้านข้างๆ
มันเป็นจริงเลยก็ตาม
มันเลยได้สัมผัสถึงความน้ำเชี่ยวหรือว่าน้ำที่เป็นน้ำสีส้มๆน้ำ จากป่า มันก็ได้สัมผัสอีกมูดหนึ่งที่ว่า นี่น้ำมันไหลเชี่ยวมากแล้วทุกคนเวลาสัญจรไปไหนมาไหนเห็นคนหนึ่งอุ้มลูกไป ผ่านน้ำเชี่ยวๆเราจะว่าเอาเราเดินไปไปเดินไปตัวไปจะยังปิวเลยแล้วนี้หอบลูกไปด้วยอ่ะ จะแบบ จนพี่หน่วยกู้ภัยอ่ะทุกคนแบบดีมากแล้วก็
ไม่หวั่นไหว
ไปสัมผัสได้ถึงว่าเขา
กับสายตา
มาเพื่อช่วยทุกคนเขาก็พยุงไปข้ามไป
ไม่บังคับใจเธอ หากเจอคนที่ฝัน
แล้วเราก็เลยแบบตอนนั้นอ่ะ มีเรื่องนึงแต่เล่าให้ฟังด้วย
จะ
ตอนหยิบซองแม่อ้อยอ่ะให้ปากซองมาทำบุญ เราก็เลยจะหยิบซอง
รู้ใจ
เพื่อที่จะเอาเงินส่วนหนึ่งอ่ะให้พี่หน่วยกู้ภัยของอำเภอเทิงใช่ปะ จังหวะที่เราดึงซองออกจากกระเป๋า ไอ้บัตรประชาชนของเราอ่ะมันก็ตกลงไปในน้ำอ่ะมันก็จมหายไปโอ้ยเราจะกลับบ้านยังไงยังดีที่มันมีใบขับขี่อยู่
รู้รังเกียจกันไหม ขอให้มัน
สรุปบัตรประชาชนก็หายเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่
อยากได้ยินเสียงคำที่คุ้นเคยอยากจะเจอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวาน
หากพรุ่งนี้
ทุกอย่างหมุนไป
บัตรหาย
คนหนึ่งที่ยืนตรงที่เก่า อยู่
ทำไมรอเลยดูทรงผมเสีย
ที่ข้างใจ
เดือนหน้ามีผลงานเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยฝากเกาะรอไปด้วยกันนะ
อยากให้รู้ว่ารักเธอ
ได้บัตรแล้วขอดูหน่อยนะ เดี๋ยว สวัสดีแอดเจี๊ยบ100 ล้านด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะวันนี้ ฝาก live stream ด้วยนะครับทุกคนโอ้เมื่อวานยอดถึง 1,800 ท่านเลยขอบคุณที่ร่วมเดินทางแล้วก็สนับสนุนป๊ายปายโอริโอและพี่ๆวง On The Last ด้วยนะครับ สำหรับหน้างานวันนี้ก็มาให้กำลังใจกันเยอะๆ เมื่อวานแจกชิงช้าไปด้วยวันนี้มาดูว่าจะแจกอะไร แจกหมดบังคับกิน ในเมื่อทุกคนไม่กินผมจะบังคับกินนี่แหละ บัตรหายต้องแจ้งความไหม บัตรหาย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บัตรหายปัจจุบันเขาไม่แจ้งความเขาทำใหม่แล้วเขาก็จะสั่งอายัดบัตรนั้น <laughs> อาเจี๊ยบแจกบัตรคอน้องปลาย25ใบ ติ๊งติ๊งติ๊งขอบคุณครับ
กินดอกไม้ บอก
ฤดูกาล
ลมหน้าหนาวพา ฉันย้อนไป
วันนี้ไปที่ไหนจ๊ะ
เธอนะ
วันนี้มีงานที่ขอนแก่นครับ
ไว้ข้างกาย แววตาของเธอ งดงามจับมือฉัน อยู่ แค่มีเรา เรื่องวันนั้น
ไม่บอกเลขบัตรประชาชนแน่นอนครับ
ที่ฉันมี
ถึงบอกว่าจะซื้อคนเดียว
คนที่เคยกอดฉัน ผ่าน
เรื่องราวเลย
เลวร้าย
ไปร้องข้ามกำแพงเป็นไงบ้าง ตื่นเต้น
ให้มันคอยบอกฉัน
แล้วก็ดีใจมากๆ
ว่า
เราสัมผัสได้เลยก่อนที
เคยมีเธอ่
เราจะไปหรือก่อนที่เราจะไปหลังกำแพงอ่ะ
ยังคงสวย
พี่ๆต้องภูมิใจแน่เลย
เช่นเดิม
แต่เพลงที่เราได้ร้องมันร้องยากซะเหลือเกิน
แค่เพียงร่องรอย
เราก็เลยทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดมากๆอยู่หลังกำแพงใจก็สั่นทุกอย่างขาก็สั่นไม่รู้ว่าจะตอบคำถามยังไงจะหลอกเขายังไงเขาบอกว่า หลอกยังไงก็ได้ห้ามให้เน็กและแซกจำได้ ขนาดเรายังไม่ได้ก้าวออกไปหลังกำแพงเลยมันเดาถูกตั้งแต่แค่เขาเปิดป้ายออกมามันเป็นรูปปลาวาฬ แล้วมันก็โอ้โห มันหน้ามันไส้มากไอ้เน็กนะเดี๋ยวจำไว้จำไว้เดี๋ยวจะไปจัดการมัน
ด้วยน้ำตาอีกครั้ง
เห็นที่ react ที่เปิดออกมาแล้วเป็นปลายแล้วเขากรี๊ดแล้ว เราลูกกับแฟนเขากำลังกินข้าวอยู่ น่ารักน่ารัก น่ารักกันทุกคนเลยพอไปแชร์ออกไปก็เห็นพี่ๆเข้าไป รับชมในไลฟ์สดต้องเป็นหมื่นนน ได้ยินเสียงร้องขึ้นคำแรกก็ทุกคนน่าจะจำได้ถ้าทุกคน ซื้อ live stream บ่อยๆเสียงมันเหมือนกันเดะเลย
เข้าใจความสวยงาม ในบาดแผล และความรัก
เน็กเหมือนเป็น FC ท่านหนึ่งนะมาตอบถูกทุกอย่างเลยตอนที่ไปนั่งอยู่ข้างหลัง หลังเวทีอะหลังก่อนที่จะออกไปหน้าเวที มันตอบรายละเอียดแบบ ทุกอย่างเป๊ะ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 
ให้มันคอยบอกฉัน
เสียงไปแบบว่าขึ้นมาคำแรกไปก็ยังจำตัวเองได้เลยเสียงไปมันเป็นแบบนี้นี่นะ แต่ลูกกำแพงหล่อมาก ตอนนั้นทำสีมาใหม่ๆที่บอกว่าแอบไปทำงานน่ะ
อยู่เช่นเดิม
ทำสีมาใหม่แล้วเป็นปัดข้างแล้ว ไม่ได้อัพโซเชียลทั้งวัน
รอยจูบเธอยังประทับลงใน
ชอบคำสอนลุงตู่
ฉันยัง
ใช่ใช่ใช่
วันที่ทรมาน
คือ เรียกเป็นพ่อสอนดีมากแล้วก็
เป็นที่ช่วยเตือน
ทำให้เราได้แง่คิดหลายๆอย่างเลยว่าการที่เรายืนอยู่จุดนี้เราทำเพื่อใคร เราต้องเป็นยังไง มันได้ข้อคิดเยอะแยะที่นำไปใช้ในชีวิตได้เลย
น้ำตาอีกครั้ง
โคอีฟอะไรอะ
ฉันยอม
ลูกพี่ไปดูวิมานหนามมาแล้วสวัสดีแอสกาล่าด้วยนะคะไปดูมาแล้ว แล้วก็ชอบมากๆด้วย แล้วก็ เหมือนนิตยสารเขาน่าจะส่งประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ ของ Rich Magazine ทุกคนก็น่าจะได้รับแล้วก็น่าจะอุดหนุนไป แล้วเรียบร้อยยังไงก็ฝากด้วยนะครับถ้าได้รับหนังสือแล้วก็ฝากรีวิวให้เราด้วยสำหรับ นายแบบหน้าใหม่ แล้วก็เดือนหน้า มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับ นอกจากคอนเสิร์ตแล้วแล้วก็ยังมี งานอีก เยอะแยะ จะมีงานถ่ายแบบอีกไหมต้องรอดูครับต้องรอดู เจอกันนะครับวันนี้ที่ขอนแก่นถ้าใครมาไม่ได้ก็ฝาก live stream ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังขับเคลื่อน วันนี้ทางโต๊ะโซนข้างหลังว่าจะเหมาให้น้องๆซอยตันแล้วก็น้องๆทีมงานเจิดไปดูด้วย รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไรรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ
รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นจะยิ่งใหญ่สักเท่า
รอน้องมานครปฐมเจอกันนะจ๊ะ
เธอทั้งนั้นที่
มาแล้วบอกไป ใช่พี่เมื่อวานพี่ใช่ไหมที่มาบอกไปว่า
ของฉัน
พี่รักปายนะรักปายมากๆเลยรักมากกว่าผัวพี่อีก ปายก็เลยตกใจว่าตายแล้วปัญหาครอบครัว
เจอ
น่ารักน่ารักดีใจที่ได้เจอนะครับพี่ เดี๋ยวมีโอกาสมาเจอกันอีกหรือไม่ก็ตามมาที่นี่นะขอนแก่นวันนี้
ที่มีแต่ความว่าง
มารับโปรกันนะ
ฟ้าจนถึงเมื่อวันเศร้า
ตอนนี้กี่คนละดูสิ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้
เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณทุก
ให้เราได้เจอกัน30 31 935 คนแล้วครับ
ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้
เธอสุดที่ เฮ้ย 5,200 ท่านแล้วเหรอ พี่ที่รักไปมา5 ปีแล้ว เจอกันสนามบุรีรัมย์ เจอกันนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย พกร่มไปด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศช่วงนี้มันแปรปรวนอยู่ดีๆ แดดออกจ้าๆ แดดออก
รู้ไหมว่ามันดี
ฝนก็ยังมีรินเข้ามาเลย
รู้ไหมว่าสุขใจ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ ทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการน้ำท่วมด้วยนะครับ
รู้ไหมว่า
เราจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจดีๆที่จะมอบให้กับทุกท่านนะครับ
เป็นยังไง
สู้ๆ แล้วก็
ในการที่ได้เจอ
ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อันนี้บอกตัวเองด้วย เพราะว่าทุกๆการเดินทาง ถ้าเรามีสติมาปัญญาเราจะเกิด
ที่ทำ
ตอนนี้ได้ข้อคิดใหม่ด้วย
ให้ช่อง
ถ้าทางไหนที่เราไปมันมีปัญหาหรือว่า ทางที่เรากำลังเดินไปอ่ะ มันมีปัญหาเข้ามา แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว ถ้าไปแบบทางเดินง่ายๆ มันก็คงจะไม่ใช่ทางที่ มันจะต้องถึงเส้นชัย ทุกอย่างมันต้องมีปัญหา เราก็ข้ามทุกๆปัญหาไปด้วยกันนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน
ฉันได้พบเธอ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับสำหรับคนที่เหนื่อยที่ท้อ เห็นหลายๆคนว่ามารับพลังมาเหนื่อยจากงานหรือว่า เหนื่อยกับทุกๆปัญหาที่เข้ามาในชีวิต ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่มอบให้นะ ว่า เราช่วยอะไรได้ไม่มากหรอก เราช่วยให้ ข้ามทุกๆปัญหาไปไม่ได้ เราช่วยแก้ปัญหา ของทุกๆคนไม่ได้ เราทำได้แค่เป็นกำลังใจ แล้วคิดว่า ฟ้าหลังฝนมันก็ย่อมจะสวยงามเสมอ และทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ ถ้า ใจเราเข้มแข็ง ถ้าเราเดินทางด้วยสติ ถึงบางครั้งสติเราจะเตลิดไปไกลก็ไม่เป็นไร แต่วันหนึ่งเราจะควบคุมมันได้ ขอบคุณ1 ล้านหัวใจด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆครับผม ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้ะ เจอกันขอนแก่นนะ ฝากไลฟ์สตรีมด้วย